ครับผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้เนี่ย อาจจะเป็นวิดีโอ มาอัปเดตนะครับผมมาอัปเดต อะไรอะลูกเล่นลูกเล่นใหม่ของเว็บนะครับเขาเรียกลูกเล่น ไม่ทราบว่า เขาเรียกลูกเล่นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมจะเรียกว่า เหมือนกับ เป็นอะไรที่มันแปลกใหม่นะครับผมซึ่งวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็น รีวิวการติดตามนะครับผมซึ่ง ไม่ใช่ปัจจุบันนะซึ่ง ปกติเนี่ย เราจะคลิกติดตามใช่ไหมครับเราจะคลิกทำเงินเนี่ยหนึ่งวันเนี่ยเราจะคลิก ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนจนถึงเก้าโมงครึ่งนะครับช้าสุดก็คือเก้าโมงครึ่งเราจะกดตอนไหนก็ได้ตั้งแต่เที่ยงคืนแต่สำหรับเทคนิคของผมนะให้กดเที่ยงคืนปุ๊บแล้วก็นอนจำศีลเลยครับผมตื่นมาจิบกาแฟแล้วครับ อืม อ่าเมื่อก่อนไม่ใช่เมื่อก่อนนะปกติเราจะเลือก อ่าเลือกทีละอ่าทีละสกุลเงินใช่ไหมครับเลือกอ่าตรงนี้ตรงนี้นี่เออก็คือเก้าครั้งแล้วเราก็เลือกว่าเราจะเลือกเป็นกระเป๋าโบนัสหรือกระเป๋าลงทุน นะครับ อ่าแล้วก็เลือกเป็นอ่าตรงนี้เนี่ยให้เลือกโบนัสหรือลงทุนเนี่ยให้เรามาคลิกตรงนี้ก่อนครับให้เรามาดูว่ากระเป๋าโบนัสกับกระเป๋าลงทุนเนี่ยอ่าตัวไหนเยอะกว่ากัน แต่สำหรับทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่ากระเป๋าลงทุนเยอะกว่าแน่ๆ นะครับก็คลิกเลือกกระเป๋าลงทุนใช่ไหมครับอืม แล้วก็คลิกติดตามนะครับ โอเคเห็นไหมครับ เราจะคลิกเสร็จปุ๊บแล้วก็คลิกต่ออีกคู่เงินแต่ มี นะครับมีลูกเล่นใหม่นะครับผมนี่นะครับผมมีของเล่นให้เราเล่นใหม่ก็คือติดตามแค่ครั้งเดียวนะครับผม แค่ครั้งเดียวครับผมย่นระยะเวลาให้คนที่ไม่มีเวลาจริงๆนะครับผม ทำงานไม่เกินหนึ่งนาทีครับผมผมบอกเลยครับไม่เกินหนึ่งนาทีแน่ๆคุณเข้าระบบมาปุ๊บแล้วก็คลิกติดตามปุ๊บเนี่ยเสร็จเลย นะครับ ขอการันตีได้เลยครับถ้าเน็ตคุณแรงจริงๆนะไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับผมอ่าปกติเราจะติดตามแบบนี้ใช่ไหมครับติดตามไปเรื่อยๆจนมันครบเก้ารหัสไอ้ไม่ใช่เก้าคู่เงินนะแต่ตัวนี้เนี่ย เราสามารถคลิกเดียวได้เลยนะครับอ่าผมจะคลิกให้ดูเลยนะครับ ติดตามทุกคู่เงินนะครับแล้วก็สำคัญตรงนี้นะครับสำคัญที่สุดในโลกเลยเพราะว่ามันมันติดตามได้แค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็เลือกกระเป๋าโบนัสหรือลงทุนเนี่ยให้เราดูนะครับผมว่ายอดเงินตัวไหนมันเยอะกว่ากัน ก็เลือกตัวนั้นครับผมเลือกเป็นโบนัสติดตามปุ๊บ อ่าเห็นไหมครับเสร็จเรียบร้อยนะครับผมแบบรวดเร็วทันใจเลยนะครับผม นะครับแค่นี้ก็เสร็จเลยครับสำหรับวิธีการติดตามในรูปแบบใหม่นะครับ เห็นไหมครับอ้าวไม่ใช่ เห็นไหมครับมันมาทั้งแปด เก้าคู่เงินเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับมาครบเลยครับผมโอ้โหสะดวกสบายขึ้นเยอะเลยครับต่อไปอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้นะครับผม อันนี้เป็นการคาดเดาของผมเฉยๆนะ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ